สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนครับผมครับ มื้อนี้ได้เมนูแซ่บๆพี่น้อง นี่ครับผม อาหารสิงโตนะครับผม ซอยจุครับผมนี่ เป็นซอยจุ เพิ่นฆ่ารอบแลงพี่น้อง ส่วนมากผมเห็นเพิ่นฆ่าแต่ยามเช้านะ บัดนี้ ไปพ้อมายามแลงครับพี่น้อง นี่ครับผมเนื้อสันเนาะเนื้อแท้ๆนี่มันสิบ่แดงปานใดเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ถามเพิ่นว่า เป็นงัวน้อยพี่น้อง เป็นงัวกระโดนว่าซั่นว่า ตับเราก็ได้มาครับมื้อนี้พี่น้อง ตับสดๆเพิ่นฆ่าหว่าง ห้าโมงแลงว่าซั่นพี่น้อง มื้อนี้ครับผมผักแกล้มเรานะครับผม มีมะระครับผมมี บักถั่วพูพี่น้อง มีบักเขือม่วงครับ แล้วก็ได้สามสิบกีบมานำเด้อพี่น้อง นี่ครับผมมื้อนี้บ่ได้ดอกจอกเด้อพี่น้องได้สามสิบกีบครับ กับแจ่วเราครับผมแจ่วขี้เพี้ยครับผมนะ คนๆล่ะพี่น้องนะ นี่เริ่ม โอ้ ใส่ บีมาแล้วนะพี่น้องนะ <coughs> มาครับผมเดี๋ยวประเดิมคำแรกแซ่บๆนำกันเด้อพี่น้องนะ ตับลงไปพี่น้อง นี่ครับเนื้อสันนะ เนื้อสันครับผม ก็จะเป็นสามสิบกีบเด้อพี่น้องนะ นี่ครับผมเตรียมช้อนเลยนะพี่น้อง โอ้ มามามาครับผมแซ่บๆนำกันคำแรกครับ อืม อืมพี่น้อง บอกมาลาหน่วยใหญ่ๆ อืม นี่พี่น้องมา เนื้อสันงามๆครับผมมา โอ้ยเป็นแล้วพี่น้องมึง แจ่วไหม มาครับมา อืม ตับสดๆพี่น้อง อืม ปลาตอนนี้พี่น้อง <coughs> เต็มซ้อนเลยครับนี่ตอนนี้ใหญ่เลย นี่ตับว่าง สามสิบกีบครับผม มาพี่น้อง จัดให้ พี่น้อง สุขุสุขคนได้พี่น้องมา แซ่บๆนำกันครับผมมาหาข้าวหาปลามากินนำกันนะครับผม อืม นี่พี่น้องแจ่วข้นๆ อืม ขมอำลำดีขนาดพี่น้อง <coughs> ตาเปิ้นแม่พี่น้องมึง สดๆเลย อ่ะผมถิ่มล้มถ้วยแจ่วเลยนะครับนะ นี่พี่น้องมา สดเอาบ่ดิอืม ดูดน้ำแจ่ว เต็มๆพี่น้อง อืม นี่พี่น้องแบบ แปดคูณสิบหกเลยนะครับนะบักใหญ่ ใหญ่แห้งพี่น้องมา แบบเอาแบบ <coughs> เต็มปากเต็มคำนะครับนะ อืม นี่พี่น้อง แบบยาวๆหนาๆเลยนะครับนะตอนนี้ อืม ครับผมจุ่มลงไปแบบ ขี้เพี้ยเน้นๆพี่น้องนะ อืม มะระหวานๆพี่น้อง จ้ำแจ่วขี้เพี้ย อืม พี่น้อง <coughs> สามสิบกีบแบบเน้นๆพี่น้องมา เนี่ยครับผม แซ่บๆ อืม ฟังเสียงรถพี่น้องมันอ๋อสุดยอด อืม ป๊อดพี่น้องมึงตอนว่าหันมาใหญ่แล้วมึงตอนนี้ ใหญ่ๆหนาๆพี่น้องมา สิแหลกบ่แหลก ลองมึง บ่เคยย่านครับผมสำหรับซอยจุนะ มาเต็มเต็มคำครับผมมา อืม ว่ามันจูว่ากิ่ว เป็นยังไงเจ๊ ละลายเลยพี่น้องว่า ยำกึบใจเดียวแบบขาดไปเลยนะ อืม สุดพี่น้อง <coughs> บ่ได้กิน โดนเลยเด้ครับประมาณ อาทิตย์กว่าเลยพี่น้อง อืม พี่น้องมา จัด เนื้อพันตับจักบาทกันนะ สิเป็นจั่งใดพี่น้องอืม อืม นี่ครับผมมา สามสิบกีบบ่หลายปานใดพี่น้องเอาเนื้อนี่ล่ะพันมันนะสิเป็นจั่งใด คือสิกรอบนอกนุ่มในล่ะผมว่านะ เนี่ยผมแจ่วแบบ อืม หน่อยปุกๆนะ อืม คือว่าแหละพี่น้องกรอบนอก <laughs> กรอบนอกนุ่มใน แซ่บๆนะครับนะมื้อนี้ อืม อืม โอ้กินผักหลายบ่พี่น้องผัก ผักเบิดก่อนสิ้นแล้ว <coughs> อืม นุ่มแห้ง มาพี่น้อง เอาอีกแค่บาทกันนะพี่น้องนะ บู๊ยตับไหม สดๆเลยพี่น้อง ใส่กับเนื้อสันนะครับผมมา ตับ สามตอนพี่น้องมา สันพัน เป็นยังไดสิเป็นยังไดพี่น้อง อืม คุณแม่ว่ามันซูชิพี่น้องแต่ไม่มีข้าวเหนียวนะแจ๋วเลยนะพี่น้องนะ โอ้ยมามามาพี่น้องมา มาคำสุดท้าย สู้พี่สู้น้องกิน แซ่บๆ บับพี่น้องมาวางลงเนาะ บักพริกหน่วยเราบ่มีเนาะ นี่แนวกลับ บักเขือม่วงก็แซ่บคือกันเด้พี่น้องมา ใส่แจ่วอีกจักบาด แซ่บๆพี่น้องซดแจ่วใส่นำนะ อืม โอ้ แซ่บพี่น้อง จวดดีนะพี่น้องนะ <coughs> ครับครับ ครับผมครับกะเบิดเป็นที่เรียบร้อยพี่น้อง เต็มเขียงอาญาเลยเด้พี่น้อง นี่ครับผม ซอยมาแบบ จัดเต็มอลังการเลยพี่น้องเทิงผักเทิง เนื้อครับผมเทิงสามสิบกีบเทิงตับ เนื้อสันก็งามๆพี่น้อง จุโอ้สุดยอดพี่น้องกินยามใดก็แซ่บยามนั้นเด้อพี่น้องเด้อ อืมงัวนี่มันสุดยอดครับผมก่อนที่จากลากันไปพี่น้อง ฝากกดไลค์ครับผมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องเวฟพากินนำเด้อครับผมฝากช่องทาง ทางเพจนะครับผมเพจเวฟพากินนะครับผม TikTok อะเวฟพากินเด้อครับผมนะ สำหรับคลิปนี้เวฟพากินกะขอตัวลาไปก่อนครับผม สวัสดี ครับไปแล้วครับผม